สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ ราคาไม่แพงนะคะทุกท่าน มิตซูบิชิ L200 ค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ สภาพดีค่ะทุกท่าน สภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ ด้านหลังกระบะนะคะ สวยงามค่ะ สีสันก็ยังโอเคนะคะ ทุกท่านโดยรวมแล้วก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 67,000 บาทค่ะ เป็นรถยนต์ปี 1992 นะคะทุกท่าน เกียร์ธรรมดา แอร์เย็น พวงมาลัยพาวเวอร์นะคะ กระจกเป็นมือหมุนค่ะ แผงประตูตามในรูปนี้เลยนะคะ สภาพแบบเดิมนะคะทุกท่าน คันนี้มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ รถใช้งานวิ่งได้ปกตินะคะทุกท่าน ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เน้นโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากท่านใดหาเบอร์โทรไม่เจอนะคะ ให้กดตรงชื่อคลิปเลยนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อเด้งขึ้นมาค่ะ ให้ท่านได้โทรหาผู้ขายได้โดยตรงนะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลและนัดวันเวลาเดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันได้ด้วยตนเองนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ